อสมหมู่เก้าก็สุดยอดเหมือนกันนะ <laughs> เจริญพรครับ วันนี้วัดไทยสามัคคีนำโดย ท่านพระครูเมธากิจโกศลมอบหมายหน้าที่ให้อาตมานำของไปเยี่ยมเยือนผู้ที่กักตัวและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตรงนี้จะเป็นของที่ครูบาได้บรรจุแล้วก็แพ็คไว้ให้กับญาติโยมที่กักตัวเองทุกชุดเลยนะครับ ด้านหน้านั้นมีอีกนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ด้านหลัง ก็จะมีไข่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีแฟบ มีปลากระป๋อง มีเครื่องใช้ในการที่จะใช้อุปโภคบริโภคในการกักตัวทั้ง สิบสี่ วันนี้ครับ เรามาอยู่กับท่านผู้ใหญ่พิรมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านไทยสามัคคี วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
วันนี้จะนำถุงยังชีพนะครับ ที่ได้ ประชุมคณะกรรมการของคุณเมื่อคืนนะครับ อยากไปมอบให้กับผู้ที่กักกันตัวเรื่องโควิดครับ
ครับ
ในหมู่บ้านครับ
เดี๋ยวเราจะไปกับท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ ขณะนี้เรามาอยู่บ้านหลังแรกแล้วนะครับ บ้านคุณลุงสุทนดวงตา ท่านผู้ใหญ่ก็นำของจากของหมู่บ้านแล้วก็เป็นของวัดไทยสามัคคีมามอบให้ เดี๋ยวจะให้เจ้าของบ้านออกมา แต่ไม่ให้ออกมารับนะครับ ออกมาอยู่ดูแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ก็จะเอาไปไว้บนเก้าอี้ให้นะครับ เอาออกมาแล้วนะครับ อ่า เรามอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ของครูบาตัว
อ่า ด้านซ้ายจะเป็นของวัดไทยสามัคคีนะครับ จากท่านพระครูเมธากิจกุศล แล้วก็ด้านขวาเป็นของหมู่บ้านครับ ขณะนี้เรามาอยู่บ้านหลังที่สามนะครับ ท่านผู้ใหญ่ก็กำลังนำของยังชีพนะครับ อ่า ในการเป็นกำลังใจในการกักตัวให้กับนายศรีทน ศรีทนอย่างก็
ศรีทนบุญช่วย
ศรีทนบุญช่วย <laughs> เอาสมอเข้ากล้องหน่อย แต่ไม่ต้องไปใกล้เจ้าของบ้านนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปบ้านหลังที่สี่นะครับ บ้านหลังที่สี่ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านหลังที่สามนะครับ ก็อยู่ในซอยเดียวกัน เดี๋ยวตามท่านผู้ใหญ่ไปครับ โอ้โห ค่ะ ท่านผู้ใหญ่นี่สุดยอดเลยนะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ ห่วงใยลูกบ้านมากเลยครับ แล้วก็สร้างความสามัคคีดีจริงๆ ขณะนี้เรามอบให้บ้านหลังที่ห้าแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปที่หลังที่หกกันครับ
เดี๋ยวจะมี จันจาปฏิกรรมครับ
ขณะนี้เรามาอยู่บ้านหลังที่เจ็ดแล้วนะครับ บ้านนี้ก็กักตัวนะครับ แต่อาตมาไม่ได้เข้าไปใกล้นะ อยู่ด้านนอก อย่าดราม่ากันนะครับ เรียบร้อยครับ เรามาอยู่บ้านหลังที่แปดแล้วนะครับ
เดี๋ยวทำงานอยู่
อ่า อสมกับชลบก็ลำเลียงของลงมาแล้ว คุณป้าละไมปันศรีคำครับ กักตัวนะครับ อยู่ด้านในบ้าน อืม อันขวาเป็นของครูบานะครับ ด้านซ้ายเป็นของชาวบ้านที่ช่วยช่วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรามาอยู่บ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับ บ้านหลังที่เก้า
แต่ของครูบาว่าของมีบ้านบ้าง
หลังสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับภารกิจของบ้านไทยสามัคคีในครั้งนี้ทั้งหมด เก้า หลังครับ ขออนุโมทนาบุญในการติดตามรับชมครับ เจริญพร